Three, two, one, go!
เอาละครับ กลับมาพบกับทาง PzVPS อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับว่าเจ้าตัว VPS เนี่ยมันคืออะไร แล้วมันมีข้อดีอย่างไร และเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง เจ้าตัว VPS นะครับ ย่อมาจาก Virtual Private Server นะครับ เป็นการนำเครื่องเซิร์ฟเวอร์มาจำลองเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์เสมือนเป็นเครื่องย่อยๆ อยู่ภายในเครื่องหลักของมัน โดยการทำงานจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละเครื่องย่อย ซึ่งสามารถลงระบบปฏิบัติการเป็นของตัวเองและแยกออกจากกันอย่างอิสระ ไม่เกี่ยวข้องกับเซิร์ฟเวอร์ตัวอื่นๆ ถึงแม้จะอยู่ภายในเครื่องเซิร์ฟเวอร์เดียวกันก็ตาม นอกจากนี้ หาก VPS ตัวใดตัวหนึ่งเสียหาย จะไม่มีผลต่อการทำงานของ VPS ตัวอื่นๆ ในเครื่องเดียวกันครับ หลักการของ VPS ที่แบ่งออกจากเครื่องหลักและถูกนำไปใช้งานเป็นเครื่องย่อยๆ นั้นมีหลักการคือ เป็นการแบ่งทรัพยากรของเครื่องหลักทั้งหมด แบ่งออกเป็นสัดส่วนตามที่ผู้ใช้งานต้องการ โดยใช้โปรแกรมควบคุมตัวเครื่องเช่น VMware XenServer และอื่นๆ ในการควบคุมทรัพยากรทั้งหมด และติดตั้ง โอ เอส ต่างๆ เช่น Windows Linux เข้าไปในตัวเครื่องย่อยๆ เท่านี้เราก็สามารถใช้งาน VPS ในสัดส่วนที่เรากำหนดไว้ตามโปรแกรมผ่านรีโมทของเราได้แล้วครับ และเราก็จะมาดูกันบ้างครับว่าข้อดีของเจ้าตัว VPS เนี่ยมีอะไรบ้าง เจ้าตัว VPS นะครับมีประสิทธิภาพสูงในการทำงานดีกว่า Hosting เพราะ VPS มีการจำกัดสัดส่วนการใช้ปริมาณทรัพยากรอยู่แล้ว ทำให้ไม่เกิดปัญหาจากผู้ใช้อื่นๆในเครื่องเดียวกัน และมี ไอ พี address ที่แยกออกมา ซึ่งทำให้ใช้งาน Network ได้เสถียรกว่า สอง เจ้าตัว VPS เนี่ยมีความเป็นส่วนตัวสูง เพราะว่ารีโมทของ VPS นั้นมี User ที่เป็นส่วนตัว ซึ่งเราสามารถลงโปรแกรมต่างๆ เพื่อใช้งานได้ตามต้องการ เสมือนคอมเครื่องหนึ่งที่เราสามารถใช้งานได้ตามปกติเหมือนคอมที่บ้านตัวเอง ทำให้เราสามารถลงโปรแกรมและเก็บข้อมูลที่เป็นส่วนตัว หรือเปิดเว็บไซต์ได้ตามต้องการครับ สาม ความปลอดภัยของเครื่องเซิร์ฟเวอร์มีสูง เพราะว่า VPS สามารถเปิดปิดพอร์ตป้องกันการโจมตีจากภายนอกได้ เพื่อลดโอกาสในการโจมตีทางออนไลน์ครับ สี่ VPS เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นที่มีงบประมาณน้อยกว่า เมื่อเทียบกับ Dedicated Server ที่มีราคาสูงกว่าเกือบเท่าตัวครับ อ่า เรามาอยู่กันในหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับว่า VPS เนี่ยเหมาะกับการใช้งานประเภทใด หนึ่ง เปิดเว็บไซต์ที่มีแบนด์วิดท์สูง และต้องการความเสถียรมากกว่า Hosting เพราะว่า VPS เนี่ยมีการแยก ไอ พี address ออกจากกันและแยกทรัพยากรออกจากกัน ทำให้เราสามารถใช้งานทรัพยากรในเครื่องเครื่องนั้นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สอง สำหรับเปิดเซิร์ฟเวอร์เกมออนไลน์ สาม เปิดโปรแกรมเล่นหุ้น Bitcoin หรือบอทเทรดต่างๆ สี่ สำหรับเปิดเซิร์ฟเวอร์ ที เอส สาม หรือบอทเพลง ที เอส สาม เพื่อเข้ามาพูดคุย ห้า ใช้เก็บไฟล์ส่วนตัวแบบออนไลน์ เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับหัวข้อที่ว่า VPS นั้นคืออะไรใช้งานอย่างไรและมีข้อดีอย่างไร ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดทางทีมงานต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ